สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรายการ
คนสวยพาเที่ยว
คนสวยพาเที่ยว
และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงานแห่เทียนพรรษาปี 2567 ในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศภายในงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรวมเทียนนะคะ ขบวนฟ้อนรำหรือว่าการแสดงโชว์ต่างๆนะคะ เราไปชมกันเลย
ไปกันเลย และตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปชมเทียนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ดูขบวนรำด้วยนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็กำลังชมเทียนนะคะ แต่ว่าร้อนมาก ไม่ไหวแล้ว
สวยอบตโนนสวรรค์อบตโนนสวรรค์อบตบ้านตูมอบต
อุบลราชธานีอรุณแจ้งแสงสีก่อนไทยในสยาม อุ่งเฮืองเมืองทำดีงามผู้คนได้กล่าวขานตำนานประเพณี แห่เทียนพรรษางามลับประจำปี วันเข้าพรรษาสลองเงินมาโหลีว่าเลิกงามยามดีจังแห่โหมพร้อมมา
สืบสานตำนานไว้ สร้างฟ้า อดีตกาลนานมา เคยเป็นแดนจำปา
สุริยันเมืองของบุรพา ทวนมาวารณี แส่ซองทั่วราชธานีสีพระธรรมหุ่งเฮืองเรื่องลองได้หงมาและสืบนำคำของเอ้ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เทียนพรรษานะคะ ของจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ก็เป็น เดินขบวนนะคะ มียาวไปถึงโน่นเลยยาวมากประมาณ3 กิโล
ข้างหลังก็เป็นอำเภอเดชอุดมนะคะ สวยมาก
ข้างหลัง ก็เป็นกันนะคะ
อุบลหุ่ง เมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดล้ำภูมิปัญญา นอบน้อมพระสังฆราผู้ทรงอภิญญาสง่าล้ำบารมี ผมเย็นสลานสุขสีหมู่เฮาน้องที่มีพระธรรมนำใจ ประชาธานีเสวานาไหลหอมโอมใจยึดมั่นกันป่าน้อมวันธนายืนปันนิรันดร
บอกว่าขบวนต่อไปสวยมากข้างหลัง
บารมี
ขบวนของเมืองใหม่นะคะ
ใช่
ตอนนี้คนตองก็ใส่ชุดเหมือนชุดนักท่องเที่ยว
เขามีล้อ
ชาวจีนคนหนึ่ง
คำถามต่อไป คำถามต่อไป
สวยสวยค่ะ
ไม่ได้เตรียมมาเลย
แต่ก็มาถ่ายอัน
อ๋อ
TikTok นะคะ
เราอยากจะทราบว่าด้านหลังเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์เท่าไหร่คะ
ไปกันต่อ
ลืมข้าแมวพูด ตัวสีขาวเนี่ย
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปดู ขบวนต่อไปก็คือแบบสวยมาก ใช่ไหมคะคุณหนูนา
ใช่อะไร
เดินไป ตอนนี้ก็คือลมมาแล้วก็ร้อนกัน ฟ้าครึ้มก็ครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่สู้เราที่จะอยากมาดูเทียน พูดอะไร
ไม่ใช่นะเนี่ยสว่างวีระวงศ์
อันนี้จะเป็นวัดศรีประดู่นะคะทุกคน แล้วก็ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะพาทุกคนไปดูกัน ไปกันเลย
ว่าน้ำมือตื้อ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเที่ยวงาน
ค่ะ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นทัวร์จีนนะคะเป็นชาวต่างชาติมาชมแบบวัฒนธรรมของอีสานเราของงานแห่เทียนอุบลค่ะ
ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
เป็นยังไงบ้างคะที่ได้เห็นต้นเทียนสวยๆงาม
สวยมากแบบ ตื้นตันใจค่ะทุกคนคือแบบมีศิลปะในการแกะสลักมากแบบยอมจริงๆเลยค่ะ
ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เราพบเจอพ่อค้าท่านหนึ่งนะคะ ทุกคนกำลังขายของช่วยพ่อช่วยแม่
เรามีคลิปและความจริงว่าเพื่อนเราช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะ
หนึ่งสอง นี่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 คือตลาดคืออยู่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 
สวัสดีค่ะ เอ้ยขายเลยทำ
คืออยู่คืออยู่ ฮะมึงไหวกูนี่แหละ คืออยู่จริง
อุ้ยรู้จักขายของด้วยนะคะ ทุกคนเราเพิ่งเห็นมุมนี้นะคะ
ได้มาถ่ายคลิปส่งอาจารย์
นี่นะคะเพื่อนเราก็ช่วยพ่อแม่ทำงานเป็นคนดีมาก
เออ
นี่นะคะก็จะเป็นเทียนของวัดหนองบัวสวยมาก
วัดหนองบัวลงทุนม ซื้อรถใหม่เลยนะคะคูโบต้ายังไม่ได้แกะเลย
ก็อาจจะเป็นสปอนเซอร์ก็ได้
ร้อนไหมคะวันนี้
สุดๆค่ะ
แต่ว่าเราจะสู้ค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูคลิปที่สวยงาม
ใช่ค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ชมวัฒนธรรมไทยอันสวยงามนะคะ ประเพณีที่มีแสนยาวนานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะสู้เพื่อทุกคน <laughs> แต่ว่าตอนนี้ร้อนมากแล้วก็ผมก็ไปแล้ว
ค่ะ ถ้าฝนไม่ตกจะดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ครึ้มแล้วนะคะทุกคน แบบแสง คุณรู้สึกยังไงคะที่ได้มาชมเที่ยวงานวันนี้
รู้สึกร้อนครับ <laughs>
แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็เหนื่อยด้วยครับ
แต่ว่ารู้สึกถึงเห็นถึงความสวยงามของเทียนไหมคะ
โอ้สวยงามของสาวๆโอ้ยไม่ใช่ <laughs> เทียนสวยมากเลยครับ แต่ละอันดูแบบประณีตแล้วก็ตั้งใจทำมาก บางต้นบางอันที่ผมได้ไปทำก็มีนะครับ ทุกคน ได้เป็นส่วนหนึ่งด้วย
ใช่
พวกเรา
เราก็ ทำ
ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งแล้วครับทุกคน
ใช่
ดีมากค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในงานแห่เทียนถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปรำหรือไปอะไร เราได้มาชมก็ยังดีนะคะทุกท่าน
เราก็ยังได้ไปแกะสลักเทียนอยู่วัดอัน
วัดอัน
อื่นๆ วัดศรีประดู่แล้วก็วัดอะไรนะ วัด
วัด
มหาวนาราม
ใช่
แล้วก็วัดแจ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู
วัดหนองบัว
อันนี้วัดหนองบัวดู
สวยมาก อันนี้คือของวัดเมืองเดชนะคะทุกคน
ของวัดเหล่าเสือกกนะคะทุกคน วัดแจ้งที่เราตามหาค่ะทุกคน
ม่วนจอยกันสุดๆนะคะทุกคน อ้าว ชน
อำเภอวาริน
สวยมาก กองยาวกับมวลโพด
เต้นไม่หยุดเลย น่ารักจัง
แล้วเทียนข้างหลังก็สวยวิวก็ดีค่ะ เกือบกลายเป็นผู้ประสบภัยอีกรอบ
ใช่
ฉัน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่เทียนพรรษานะคะ อยู่ประจำทุ่งศรีเมืองนั่นเอง
ว้าว
อ๋ออันนี้หมุนได้ด้วย
อันนี้หมุนได้ด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูเทียน
เราไม่เป็นอ่ะ
ดีแล้วไอ้บอกมา คำยา เป็นจังใด หรือไอ้มีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย ต้นข้าวคำ ของสู้
ต้นข้าวครับ ไหนน้ำอ่ะ
หรืออายจึงได้ใจ ดำ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็เดินอ้อมกันมาจนถึงอยู่ที่
แท่งเทียนใหญ่
ศาลหลักเมือง แต่เหนื่อยมากแต่เราก็จะไม่ย่อท้อนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ดูเทียนสวยๆ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมไปรับชมในคลิปของเรานะคะ คนสวยพาเที่ยว
นี่น่าจะแกะสลัก คนเยอะมาก แน่นจนแบบโอ้โหหิวก็หิว ร้อนก็ร้อน
อันนี้เป็นบรรยากาศกลางคืนนะคะ ที่เรามาชม กลางคืนก็จะมีแสงสีเสียงนะคะ แล้วก็ ผู้คนมากมายนะคะ ที่หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวภายในงานจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ ประเพณีนะคะ แห่เทียนพรรษานะคะ ที่นี่นะคะ เป็นแบบว่าซอฟต์พาวเวอร์เลยนะคะ
ปีนี้จัดใหญ่มาก
ใช่ค่ะแต่หิวมากตอนนี้
หนูนากินตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงเย็น
น่ารักจัง
หิว เพราะว่าใช้แรงงานเยอะ ใช้พลังงานเยอะ
ใช่แรงงาน
แสดงโชว์อยู่นะครับ หรือถ้าใครพลาด
ตรงนี้นะคะทุกคนก็คือคนเยอะมาก
วันนะครับ
อย่างกับอินแทวอน
เรามีงานแห่เทียน2 วัน 2 คืนนะครับปีนี้จัดใหญ่มาก
แออัด
พรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่7 โมงเช้านะครับ เราจะเป็นการรวมเทียน
โดยไม่ว่าจะตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ คนก็เยอะเหมือนเดิม
เขาไหนอ่ะ ของข้างหน้าใช่ไหม
สุดๆเยอะสุดๆ ขับรถมากว่าจะได้เข้ามารถติดแบบ
และสวยงาม
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็พามาเกาะติดขบวนแห่
เพื่อเทิดไท้ องค์ราชันในวโรกาสที่พระองค์
อยู่ข้างหน้าเลย รอชมคลิป
ทรงพระชนมายุครบ
สวยๆได้เลย
72 พรรษา
ร้อนมากกว่าจะมุดมาอยู่ที่นี้ได้
โดยสมาน พระราชา
ไอ้นี่จะตามหัวแหละ
เออจริง
พระผู้เมตตาประชาราษฎร์
แบบทุ่มเทมาก เรา
ฝ่าพระบาทขอกราบถวายการอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับ นี่คือ การแสดงชุด พระเวสสันดรคืนนครครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เราได้พาทุกคนไปชมเทียนในงานแห่เทียนพรรษาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกมากค่ะ
ร้อนไหมคะ
ร้อนที่สุด
ร้อนแต่ก็ได้ชมบรรยากาศคือแบ
เออเลิศ
ใช
บดีส่วยงามมาก
เลิศมาก แล้ว EP ต่อไปพี่นุ้ยจะพาเราไปไหนคะ
EP ต่อไปต้องรอติดตามชมนะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวไหน
รอลุ้นอีกแล้ว
วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการคนสวยพาเที่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ